ความเคลื่อนไหวบริเวณเขตชายแดนไทยกัมพูชายังคงถูกพูดถึงและจับตามองอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสถานการณ์ตึงเครียดได้พุ่งเป้าไปอยู่ที่ปราสาทตาควาย ซึ่งขณะนี้ทหารกัมพูชากว่า สามพัน นายได้ตรึงกำลังเอาไว้ พร้อมกับซุกอาวุธหนักเตรียมยิงทันทีที่มีเหตุการณ์ฉุกละหุก อย่างไรก็ตามในเรื่องดังกล่าว นางสาววาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้ออกมาให้ข้อมูลวิเคราะห์ด้วยว่าตอนนี้ถ้าเราสังเกตนะ กลยุทธ์ของฝั่งกองทัพเขาจะใช้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นหัวหอกในการที่จะนำร่อง จะเห็นได้ว่าในพื้นที่นำร่องทั้งห้าที่เราก็ใช้วิธีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก่อนเลย แต่พื้นที่พวกนี้เขมรเขาไม่ได้มาร่วมกับเรานะ เพียงแค่เขาไม่ได้มาขวาง เพราะเราค่อยๆทำไป และยังไม่ได้เข้าพื้นที่ที่เป็นสีแดงที่เขาได้อ้างสิทธิ์ แต่ถ้าสังเกตนะ ชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดของเราที่เข้าไป ปกติเราจะมีชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดและชุดทหารราบหนึ่งหมวดเข้าไปด้วยกัน แต่ปัจจุบันนี้เพิ่มกำลังคุ้มกันมากขึ้นไปอีกเท่าตัว คือเหมือนเดินทางไปพร้อมรบ อันนี้เป็นอาวุธหนักของทางเรา เพราะมันเป็นนโยบายที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเขามีการประชุมภายใน ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ประกาศไว้แล้ว ที่เขาสัมภาษณ์ไว้ว่าเราจะทำ ทำไมจะทำไม่ได้ คือหน้าตาเอาเรื่องมาก ยืนยันว่าจะใช้การเก็บกู้ระเบิดเป็นการนำร่อง ถ้าเขมรไม่ยอมยิงมาใส่เราเราก็ยิงตอบโต้กลับเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะเปิดเกมการรบรอบสองก็คือฝ่ายกัมพูชา เราก็จะใช้วิธีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเข้าไปในทุกพื้นที่ จริงๆพื้นที่ที่เราต้องเก็บมี หกสิบสี่ พื้นที่ แต่เราพยายามลดลงมาเพื่อให้เขมรเขารับได้ เพราะฉะนั้นจุดอ่อนไหวที่นำไปสู่การปะทะนั่นคือการเก็บกู้ทุ่นระเบิด วันนี้ทางกองทัพศูนย์ปฏิบัติการกู้ทุ่นระเบิดแห่งชาติ ก็ประกาศออกมาเลยว่าไม่ว่าเขมรจะร่วมมือหรือไม่ เราก็จะทำ แล้วทำไม่ได้หมายความว่าจะทำเฉพาะในเขตเรานะ ก็ทำเท่าที่เราจะทำ ก็เรียกว่าเปิดช่องเปิดทางไปสู่การปะทะก็ได้นะ แล้วเป้าหมายเราก็คือบอกเลยว่าอยู่ที่ตาควาย เขาเตรียมไว้เลยว่าถ้าเราเข้าตาควายเมื่อไหร่ การปะทะจะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่แน่ว่าจุดอื่นอย่างช่องอานม้าอาจจะเกิดขึ้นด้วยก็ได้ ยิ่งพอเราไปเล่นกลยุทธ์ลับลวงพราง กวนประสาทเขา เพื่อเป็นการเช็คกำลังเขา ก็ยิ่งมีพร้อมใหญ่ ตอนนี้คือระดมกำลังมาอย่างที่เคยเล่าว่า ตอนเขาถอนอาวุธหนักน่ะ ไม่ได้ถอนไปไกลเลย ถอนอย่างมากแค่ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ตอนนี้กลับเข้าแนวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพิ่มรถถังเข้ามาด้วย คราวที่แล้วมีน้องทหารที่เขารอดจากสนามรบ เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เขมรเขาเอารถถังเข้ามาสองคัน ตอนนั้นวิ่งไปยิงไป ถึงแม้ว่ารถถังมันจะเก่ามาก แต่มันก็ยังยิงได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังพอสมควร เรื่องพนมเปญก็ต้องพูดนิดนึง เพราะว่าเขมรเอาไปด่าพี่ เนื่องจากบางรายการที่น้องมาถาม พี่ก็บอกว่าเขาเตรียมไว้มีสามเงื่อนไขคือหนึ่งถ้าคุณใช้โดรนทิ้งอาวุธเข้ามาในแนวชั้นใน ไม่ว่าจะในเมืองหรือจังหวัดชายแดนอะไรก็ตาม คือถ้าทิ้งอาวุธในเขตสู้รบที่ชายแดนยอมรับได้ แต่ถ้าคุณเอาโดรนบินเข้ามาเป็นฝูง เข้ามาในเขตเมืองชั้นใน ซึ่งมีเป้าหมายพลเรือน สอง ถ้าพบว่ามีการเอาจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม อาวุธยิงไกลเริ่มมีการเปิดใช้เรดาร์ สาม ก็คือการใช้จรวดยิงอากาศยานเครื่องบินก็คือ เค เอส วัน ซี ถ้าอันใดอันหนึ่งปรากฏให้เห็น แผนที่ไทยเตรียมไว้ก็คือ ต้องจัดการกรุงพนมเปญทันที เพราะถือว่ามันเป็นภัยคุกคามของไทย ไม่ใช่สู้รบเฉพาะบริเวณแนวชายแดน เพราะถ้าเขาทำแบบนั้นคือเขามีเป้าประสงค์ที่จะทำร้ายประชาชนในพื้นที่ภายใน ถ้าเราสู้กันเฉพาะทหารไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดร้าย บุกเข้ามาถึงพื้นที่ชั้นใน พนมเปญก็ต้องยับเยินแน่ ปัญหาของคราวที่แล้ว ที่ว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทำไมเหลือเยอะ แล้วเรายังไม่สามารถทำลายได้ ก็เหมือนอย่างที่บอกเขาใช้โล่มนุษย์ เพราะว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันเป็นอัตราจร มันเคลื่อนที่ได้ พอยิงเสร็จก็ถอยเข้าไปในหมู่บ้าน เพราะเขารู้ว่าทหารไทยเราไม่ทิ้งระเบิดใส่ชุมชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้วิธีนี้ คือพอยิงเสร็จก็วิ่งกลับเข้ามาในหมู่บ้านชุมชน เพราะฉะนั้นต่อไปเราต้องไม่สุภาพบุรุษเกินไป ถ้ามีรอบสองมันจะรุนแรงกว่าที่เรารบเมื่อช่วงสี่คืนห้าวันที่ผ่านมา ต้องบอกว่าแผนของเราครั้งนี้ค่อนข้างจะแรงนะ อย่างปราสาทตาควาย ซึ่งตอนนี้กำลังทหารเขมรไปอุดที่ตาควายเยอะมากน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า สามพัน คนแล้วตอนนี้ เขาสู้เต็มที่ เพราะรู้ว่าทหารไทยต้องเอาบริเวณนี้คืน ในขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งคือภูมะเขือ เขมรก็จ้องจะเอาคืน ในเฉพาะบริเวณช่องอานม้า คือสามจุดนี้ ต้องบอกว่าถ้ามีรอบที่สองจะแรงมากสุด แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องปะทะรอบสองก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะเอาคืนได้เลย คือตอนนี้ฝั่งเราเห็นแล้วว่ามีรายงานว่าฝั่งเขมรกำลังระดมกำลังมาที่ปราสาทตาควาย ตัวเลขจำนวน สามพัน ต้องบอกว่ายังน้อยมาก แต่อย่างที่เราทราบกันคือ บี เอช คิว มาเตรียมรอเต็มไปหมดเลย แต่อย่างที่บอกคือแผนของเราจะต้องใช้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดก่อน คือต้องบอกว่าตอนนี้ฐานทหารไทยอยู่ห่างจากปราสาทตาควายประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเอง อยู่ใกล้กันมาก เห็นยอดปราสาทตาควายด้วย แต่เข้าไม่ได้ เพราะว่ามีทุ่นระเบิดอยู่เต็มเลย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขามีแผนแล้วว่าคราวนี้จะเข้าแบบไหนอะไรยังไงแต่เขาไม่เปิดเผย ซึ่งก็มีความเชื่อมั่นว่าคราวนี้ถ้าเปิดรอบสองเราจะเอาตาควายคืนได้ เอาเป็นว่าค่อนข้างจะรุนแรง หรือแม้แต่กำลังทหารอากาศ เขาบอกแล้วว่าถ้าใช้เขาไม่สน คราวที่แล้วเขาไม่กล้าถล่มที่ปราสาทตาควาย เพราะกลัวว่ามันจะพัง เพราะมันเป็นโบราณสถาน แต่คราวนี้เนื่องจากว่าคุณใช้โบราณสถานเป็นฐานที่ตั้งทางการทหารแล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ในข้อยกเว้นแล้ว ว่ามันคือฐานที่มั่นทางการทหาร เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำลายได้ มันก็เหมือนปราสาทเขาพระวิหารแหละ เขาก็เอารถถังปืนใหญ่ไปอยู่ตรงนั้น แต่เรายังเกรงใจในความเป็นมรดกโลกนะ เราก็เลยไม่ได้ไปทำลาย แต่ในหลักการเมื่อเขาใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารแล้ว เราสามารถทำลายได้ทันที คราวนี้ถึงบอกว่าถ้ามีรอบสองมันจะหนักและใหญ่กว่าเดิม